วัสดีครับพบกับช่องโมเบลนะโมเบลอย่าเรียนมันจะเป็นหลุม
อย่าเรียนอย่าเรียนลูก
เวลาฝนตกมันนะว่าเออแม่แม่มึง บ้านโมเบลนะครับ <laughs> ดูบรรยากาศหลังฝนตกบ้านโมเบลนะครับท่วมหมดแล้วนะครับบ้านโมเบลขนาดอยู่ในบ้านครับแม่แม่ <laughs> เล่นน้ำโมเบลก็แห้งตะมักเล่นครับแม่แม่ทุกท่านครับมาดูบ้านหลังบรรยากาศ เมืองอันหัวเพิ่นก็ห้างมาแล้วบัดตัวนี้ หัวหัวไฟนะครับแม่แม่ไฟฟ้า เสาไฟฟ้าของบ้านนาตุนะครับ โมเบลหยุดเล่นกันแล้วเออ ผมเปียกมาแล้วทีหนึ่งผมจะพาโมเบลออกไปข้างนอก อยู่นี่คือว่าอยู่บ่ได้แล้วเดี๋ยวน้ำมันจะเป็นหงนะครับแม่แม่เดี๋ยวจะพาโมเบลออกไปอยู่ข้างนอกแล้วนะครับหลังฝนตกเสร็จนะครับ ให้อยู่บ่หรืออยู่สีเลย
อ๋อไปพูดนะเนาะจะไม่อยู่นี่ก็จบลูกหมด
ดูนะครับหลังบ้านโมเบลนะครับแม่แม่ หลังโมเบลของเรานะครับฝนตกเสร็จนะครับหลังบรรยากาศฝนตกตอนตอนนี้ก็ยังรินนะครับผมพวกถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผมเพิ่งไปอาศัยบ้านบุญเพิ่มนะครับเพราะบ้านบุญเพิ่มแข็งแรงนะครับ ทุกท่าน กำลังพาโมเบลกลับมาบ้านนะครับว่าจะมาผูกนี่แม่บอกว่ามาหอดแม่บอกว่าโอ้ยแม่คิดน้ำจนว่ายานบ้านโมเบล ยานบ้านโมเบลก็ของยานผมบ่เอาโมเบลออกจากบ้านนะครับแม่แม่เพราะว่าฝนตกแห้ง ผมก็รอเมืองอาการนะครับฝนว่ามันล่มจะแห้งบ่ผมอยู่บ้านบุญเพิ่มเหมือนกันกำลังกินเลี้ยงกันนะครับแม่แม่ทุกท่าน บอกนัดเท่ากับตีเต็มเลยแม่แม่จ๋า เอา เออมึงเวลเพิ่งก็ถึกสนุกใจเพิ่นครับมึงอะห้อยเพิ่นยางเหรียญหมดแม่แม่เอ้ยบ้านโมเบลนะครับ ทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบุคคลไว้จบไว้เท่านี้นะครับแม่แม่โอ้ย สาดเมดครับบ้านโมเบล เปียกเมดครับทุกท่านครับ ดูนะครับ